สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันเหมือนเดิมแล้วครับ ซึ่งไม่ได้ทำมานานมากเลยนะครับ Minecraft ช่วงนี้ก็ลงคลิปแต่คลิปของ Plants vs Zombie Fusion เนาะก็ Minecraft ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงมากนะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วไง และ part นี้มีน้องคอมเมนต์คนหนึ่งเขาได้บอกมาว่าพี่ครับ พี่โยครับใช้ลิงก์อันนี้เลยครับผม ลิงก์ mod อันนี้ก็คือเป็นลิงก์ mod ให้กับมันจะทำ mod เป็นแบบภาพสวยๆแล้วก็ และมันจะไม่ทำให้เครื่องมัน lag นะครับต้องขอบคุณน้องบาสด้วยนะครับที่ให้ map อันนี้กับ พี่นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูหน่อยดีกว่า ทั้งเซิร์ฟภาพสวยงามแล้วก็เซิร์ฟของ Minecraft เวอร์ชันเก่าว่ามันจะดูดีขนาดไหน งั้นขอเริ่มเลยแล้วกัน จุ๊บ เฮ้ยจุ๊บจ่อไหนดูฟิเฮ้ยเหมือนว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปนะ ไม่ใช่บล็อกกงบล็อกเก่านะ ทุกคนดูกระจกฟิ นี่กระจกไม่มีเลี้ยวรอยเลย วู้ไหนๆเราเดินไปข้างนอกฟิเฮ้ยพื้นดินเราก็เปลี่ยนไป แล้วก็เหมือนว่าตัวอักษรเหมือนตัวอักษรอันนี้ตัวอักษรเลขตัวอักษร ภาษาอังกฤษอะเหมือนว่ามันเริ่มมาตัวใหญ่ขึ้นนะ เดี๋ยวว่าภาพมันเบลอๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทุกคนดูสิ วู้ ภาพสวยนะ แต่ว่า ถ้ามันมีเงายิ่งดีนะ ตามจริงผมก็หาได้นะไอ้พวก mod เงาอะ แบบนี้ดูดีอะแรกๆผมก็กะจะไม่เล่นแล้วนะทั้งนี้ก็แบบเล่นต่อไปดีกว่า <laughs> และมันเริ่มไม่เบื่อแล้วคราวนี้ แต่ว่าคิดไม่ออกว่าทำอะไรดีอะ part นี้เฮ้ยทะเลชัดมาก ฮู้ ทุกคน สระน้ำคือแบบชัดแจ๋วแหววเลยไหนลองกระโดดไปดูฟิกระโดดโดดอย่า จึ๊บ ภาพชัด เอ้ยซอมบี้มาขอฆ่าหน่อยไม่เคยฆ่าซอมบี้น้ำเลย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อก็นึกว่าเป็นฟากโบราณที่แท้เป็น ถ้ำ ปะโถหุ้ย ทุกคนเดี๋ยว บล็อก obsidian ทุกคนดูสิ obsidian แบบนี้เหรอ เนี่ยเป็นเหลี่ยมๆให้เราสังเกตได้ โอ้โหเฮ้ย ดีอะน้อง ดีจังที่น้องให้แบบนี้มา เฮ้ยทำไมภาพมันดูแบบ หยุดทำไมฟองมาดูแบบนิ่งมากฮะ เนี่ย โอ้ ผมฝ่ายน่าจะเป็น mod อันนี้แน่เลย ผมชอบ mod นี้อ่ะ ไปวิธีการปรุงยาอีกยาหนึ่งเป็นยา ฟื้นฟู แล้วก็ตามเทคนิคเดิมเลย ใช้เมล็ดสีแดงในการปรุงอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เรารอต้ม เราก็มา craft สิ่งนี้เลยเป็นแอปเปิลทองนะครับ มา ขอ craft สัก3อันแล้วกัน นี่ไฟแอปเปิลทอง แล้วก็รอมันปรุงเสร็จ เสร็จแล้วนี่ฮะนี่ก็คือยาฮิวเลือด นี่เลยนี่คือยาฮิวเลือดถ้าเราอยากจะเพิ่มเป็น2เท่าก็ใช้ redstone ผสมอ้าวไม่ใช่ใช้นี่ผสม redstone สีทอง ก็กลายเป็นนี่ฮะเพิ่มฟื้นฟู2เท่าเพิ่ม HP เรานี่แหละอุปกรณ์นี้ใช้ดีเลยแล้วก็ยาต่อไปเป็นยาฟัมบี้เหรอ ใช้เนื้อฟัมบี้ได้ไหม ไม่น่าได้เดี๋ยวลองดูก่อน โอเคยาต่อไปก็เป็น ยาพิษนะเราแค่ใช้ลูกตาแมงมุมในการผสมนะครับโอเคเสร็จแล้วนี่คือยาพิษนี่ก็คือเวลา45วินาทีเราก็แค่ใช้เจ้านี่เลย redstone เพื่อให้มันเพิ่มเวลาในการ ปายาพิษนะครับช่วงนี้เหมือนได้ข่าวว่าเป็นช่วงเปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับช่วงนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วก็ตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ไหนหนูทดลอง อยากลองหนูทดลองดูน้ำยาอันนี้ ไหนไหนไหนตัวไหนดีนะ โกเลมดีไหม เอาโกเลม เมื่อกี้ผมเพิ่งปาไฟแต่ว่าลืมอัดเอาไปเลยนี่แน่ โอ้โหผมโดนไปด้วยเฮือ โดนกี่นาทีเนี่ยโอ้โห1 นาทีเลยพระเจ้าช่วยเฮ้ยแกมาปาไฟฉันทำไมแกปาไฟฉันแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ โอ้อย่าเข้ามาเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ถอยออกไปถ้าไม่อยากตายถอยออกไปเฮ้ยฉันจะฆ่าแก โอ้โหโอ้โหงั้นขอหนีก่อนเลยนะครับผม โอ้โห ยังไม่หมดอ่ะ เราน่าจะเอาวัวไว้ข้างล่างเนาะเพื่อกินนมวัวจะได้แก้พิษ จะโถเอ้ย หมดไปแล้ว มาได้เวลาการดื่ม จึ๊บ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 ตอนนี้เหลืออยู่1หลอดนะครับ โอ้โหเพิ่มมาฟรีหลอดเลยเหรอแล้วก็อีกอันนึงล่ะ ก็ โอ้โหเพิ่มมาอย่างเยอะอะ แบบนี้ก็แจ๋วเลยครับ โอเคฮะซึ่งการปรุงยาก็ผมก็มีอยู่เท่านี้นะครับก็ไม่ได้ปรุงผมก็อยากปรุงยาที่แบบว่า <coughs> อย่างเช่นพวกยาล่องหนยาดำน้ำอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลมากเท่าไหร่นะครับตามจริงมันก็มีตารางมันอยู่นะแต่ว่า พวกของอ่ะมันหายากไงผมหาอะไรไม่ค่อยเจอด้วยไงแถมมันอยู่ในนรกด้วย โอเคงั้น Minecraft ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันเริ่ม เพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วไงและอีกอย่างนะผมก็ไม่ค่อยเข้าเกม Minecraft บ่อยมากเท่าไหร่ ผมก็จะเล่นเกมอย่างเช่น Plants vs Zombies หรือว่าเป็นอะไรใหม่ๆพวกนี้นะ Minecraft ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากใครอยากให้ผมทำอะไรใน Minecraft ก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยหรือว่าหากผมมี mod อะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวผมก็มา อัดคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับ โอเค หากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกระผมด้วยนะครับ งั้นผมขอไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย